แล้วเราก็ผ่านทางตมเข้ามาได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อตั๋ว JR Pass นะคะเพื่อที่จะเข้าไปในเมือง วันต่อไปค่ะ ในรอบทางของเรานะคะ เห็นไหมคะ มีรูปสามมิติ
หลังจากผ่านตม.เข้ามานะคะ เข้ามาทางฝั่ง Domestic นะคะ เพื่อจะมาซื้อตั๋ว JR ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีภาพ3มิติค่ะ เพื่อให้ถ่ายรูปเล่นกันด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ก็เข้ามาเจอตู้ที่จะใส่กระเป๋าค่ะ แต่กระเป๋าสองไซส์ที่เอามาเนี่ยมันใส่ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องขอไปดูกันต่อไป ตู้เขาก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะมานี่ก็มาหยอดประมาณ 500 เยนนะคะ ลักษณะไซส์ก็ประมาณ ฟุตหนึ่งอะค่ะ เนาะ1 ฟุต เล็กจิ้ว
ค่ะ ตอนแรกก็กะว่าจะเอากระเป๋าฝากไว้ในล็อกเกอร์นะคะ แต่เล็งแล้วเนี่ยนะคะ กระเป๋าก็คงใส่ได้แค่ใบเล็กนะคะ เพราะใบใหญ่คงใส่ไม่ได้แน่ๆ ก็เลยตัดสินใจค่ะ นั่งรถไฟกลับไปโรงแรมเพื่อไปฝากกระเป๋า สะดวกที่สุดค่ะ
อากาศนะคะไม่ได้เป็นอย่างที่คาดคิดเลยค่ะ ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะดิฉันใส่ไม่ลองจงลองแกนไม่มีเลยนะคะเนี่ย มาเดือนมีนานี่ไม่ใช่ว่าจะหนาวนะคะเพราะอุณหภูมิพอทนได้ค่ะ กลางวันออกค่ะ 4 องศานะคะวันนี้มีแดดค่ะ แล้วก็ ไม่เหมือนเดือนมกราคมกุมภานะคะนี่ชิลๆสบายๆค่ะ เดินสบายๆเย็นๆ ตอนนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์โดเรมอนนะคะ ที่ airport นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะคอยติดตามนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ราเมง museum ที่ สนามบิน New Chitose ตัดสินใจไม่ถูกครับจะกินอะไรดีเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวศีดาจะพาไป เป็นไงครับมื้อแรกของวัน
ฉันสั่ง 750 เยนนึกว่าชามแบบถ้วยเด็กกินอย่างเงี้ยนะ มาแล้วเนี่ย ถ้าเป็นที่บ้านนะกินได้4 วันนะเขาบอก เยอะมากค่ะ
คาดว่าราเมงชามนี้จะต้องอิ่มไปถึงอีกวันนึงแน่เลยค่ะ เพราะมันเยอะจริงๆค่ะ หลังจากที่จะกินแบ๊ะแล้วนะคะ เราก็จะมีแพลนเดินไปเที่ยวรอบๆ แต่ตอนนี้ก็ต้องขอเช็คบิลก่อนค่ะ มาถึงชั้น3นะคะ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์รอยส์ค่ะ เป็นขั้นตอนการทำช็อกโกแลตนะคะ ว่าที่มาเป็นยังไง ช็อกโกแลตที่มีชื่อเสียงที่สุดใน Hokkaido ค่ะ
ครับมาถึงตอนนี้เราก็รู้สึกอิจฉาคนญี่ปุ่นนะครับที่เขามีแหล่งความรู้ให้ได้ศึกษากันโดยที่ว่าสถานที่เหล่านี้ก็ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะครับค่าเข้าอาจจะเล็กน้อยเป็นแค่ค่าบำรุงนี่อะไรครับคุณมุก
อันนี้คือวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนการทำช็อกโกแลตรอยส์นะคะ ที่ได้มาถึงปากของเราได้อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้คือวิธีการทำและขั้นตอนค่ะ
และนี่อะไรครับ
อันนี้ก็จะออกมานะคะ จะเป็นชีวิตสัตว์ค่ะ เน้นธรรมชาตินะคะสิงสาราสัตว์ใช่
เป็นห้องแสดงนะ
เป็นห้องแสดงเหมือนนิทรรศการอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทางที่จะไปต่อไปนี้คือไฮไลท์ของวันนี้ป่ะครับ
ทางที่จะไปเราจะไปพบพระเอก ของงานแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ โดราเอมอนนะคะ อันนี้ดิฉันแบบตั้งใจมาที่นี่ทริปนี้เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะพิพิธภัณฑ์
ครับผมที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์waku waku skypark นะครับพิพิธภัณฑ์โดราเอมอน
ถ้าใครมาแล้วไม่ได้มาตรงนี้นะคะ เหมือนยังมาไม่ถึงนะคะ มาไม่ถึงจริงๆนะคะ อันนี้ย้อนวัยย้อนความสนุกกันได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสนุกมากๆ
นั่นแหละสิครับ ครับโดราเอมอนนี่เหมือนสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กสามารถที่จะสนุกกับมันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ สนุกกันจริงๆนะครับดูสิครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ตอบมันจะมีเครื่องเล่นนะคะ มีสามมิติ มีต่างๆให้เราได้เพลิดเพลินนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับของวิเศษในกระเป๋าของโดราเอมอนนั่นแหละครับ
ใช่เป็นตอนๆกันไปนะคะ ซึ่งเราจะมารับความสุขได้ที่ Hokkaido ที่นี่นะคะ
宿題当番試験にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれる、便利な道具で助けてくれる。おもちゃの兵隊だ。それ突撃。あんあんとっても大好きドラえもん。あんなとこいいな、行けたらいいな、この国あの島たくさんあるけど、みみんなみんなみんな行かせてくれる。未来の機械で叶えてくれる。世界旅行に行きたいな。
ค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ เวลาแห่งความสุขนะคะ มันก็ มีน้อยเหลือเกินนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรากลับไปพักผ่อนเอาแรงกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะจะพาไปดูหิมะฟูๆฉ่ำๆนะคะ ที่ North Snowland นะคะ แล้วพบกันนะคะ
好きドラえもん。